ราคาย่อมเยาครับ รายได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเยอะมากเลยนะครับ ก็จะได้ขับขี่ Mercedes-Benz แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มาพร้อมกับล้อแต่ง AAW นะครับ ขอบ 20 นิ้ว การปรับพวงมาลัยนะปรับให้ดูเลยขึ้นลงครับ เข้านะครับ แล้วก็ออก เบาะแถวที่ 2 ของ W211 ครับ E-Class นั่งสบายมากๆ สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้เอาใจเขาเรียกว่า ราคาย่อมเยาครับ รายได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเยอะมากเลยนะครับ ก็จะได้ขับขี่ Mercedes-Benz แล้วนะครับ คันข้างๆผมครับ มันคือ Mercedes-Benz E200 ครับ Avantgarde โฉมเนี่ยเป็นโฉม W211 นะครับ ตัวก่อน Facelift นะครับ เห็นว่าสวยเฟี้ยวแบบนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งวาวรอบคันเลยนะครับ ได้ล้อแต่งขอบ 20 นะครับ พร้อมด้วยเบรก Brembo เรียกว่าครบองค์นะครับสำหรับความหล่อความเฟี้ยวของเจ้า W211 คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยตัวรถของเขาปี 2003 นะครับเป็น E200 นะครับ Avantgarde ซึ่งมีหลังคาแก้ว panoramic มาให้ด้วยนะครับออปชั่นบอกเลยว่าโหหรูหรามากๆนะครับสีดำเดิมโรงงานแน่นอนอยู่แล้วครับ มีการเก็บสีเคลียร์สีบ้างนะครับ รถเนี่ยอายุอานามเนี่ย20 ปีแล้วนะครับ ต้องมีการเก็บสีเพื่อความสวยงามอยู่แล้วนะครับ แต่รับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ คันนี้ประวัติสวยมากๆ มาดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟกลมนะครับสี่ตาแบบนี้ ความเหลืองไม่มีเลย เพราะว่าเราขัดไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ปิ๊งเลยนะครับ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้า facelift นะครับ เป็นกระจังหน้าแบบหน้าธนูนะครับ มีดาวลอยอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ เพิ่มความหรูหราตามสไตล์ Mercedes นะครับ กันชนของเขาเป็นกันชนวาวนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเนี่ยออก 2 ฝั่งเลยนะครับ ด้านหน้าเรียกว่าไฟเนี่ยมีถึง 6 ดวงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีไฟตัดหมอก 2 ดวง แล้วก็ไฟหน้า 2 ดวงด้วยกัน กันชนของเขานะครับไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรังผึ้งซึ่งเป็นพลาสติกตรงนี้นะครับสวยเลยสวยมากๆ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับที่ฉีดล้างไฟหน้าก็มีมาให้เช่นเดียวกันซ้ายและขวานะฮะมาดูทางด้านข้างครับทางด้านข้างอย่างที่ผมบอกนะครับมาพร้อมกับล้อแต่ง AAW นะครับขอบ 20 นิ้วนะครับขอบ 20 นิ้วนะครับรัดด้วย ยางนะครับซีรีส์ยางของเขาเนี่ยเป็น 245 35 R20 นะครับตัวยางปี 2020 นะครับตัวยางปี 2020 แต่ดอกยังดีอยู่นะครับสามารถใช้งานได้สบายๆเลย แล้วก็ในส่วนของคาลิเปอร์เบรกนะครับเป็นของ Brembo นะครับแล้วก็จะมีจานนะครับซึ่งเป็นจานรูระบายอากาศให้นะฮะทางด้านแก้มข้างจะมีแผ่นเพจคำว่า Avantgarde ติดมาให้ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับปรับองศาได้ครบนะครับคิ้วขอบกระจกต่างๆนะครับสวยนะครับไม่มีรอยแตกนะครับมือเปิดก็จะเป็น two-tone ลักษณะสีดำนะครับแล้วก็ตัดกับในส่วนของโครเมียมนะฮะด้านบนหลังคาแก้ว panoramic ครับใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับหรูๆเลยนะครับออปชันนี้นะครับ เพิ่มความสวยให้กับตัวรถมากๆเลยนะฮะมาดูทางด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับสำหรับ W211 คันนี้นะฮะไฟท้ายของเขา นะครับไฟท้ายของเขาเปลี่ยนมานะครับเป็นไฟท้ายแบบหลายๆจุดแบบนี้นะครับหลายๆจุดแบบนี้เลย ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟของเขาใช้งานได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวต่างๆมีตูดเป็ด ducktail มาให้ด้านหลัง ไฟเบรกรุ่นที่ 3 โลโก้ Mercedes นะครับมีคำว่า wow นะครับชุดแต่งของเขาติดให้อยู่นะครับตรงนี้ V8 ไม่ต้องตกใจนะครับเครื่องเนี่ยไม่ใช่เป็น V8 นะเครื่องเป็นเครื่อง 2.0 ปกตินะครับติดเอาหล่ออย่างเดียวมีกล้องช่วยถอยหลังมาให้นะครับกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายวาล์ว diffuser เป็นสีเดียวกับตัวรถครับมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ปลายท่อของเขาเป็นปลายท่อคู่ครับออกฝั่งละ2ท่อด้วยกันนะครับรวมทั้งหมดก็เป็น4ท่อนะครับเสียงก็ค่อนข้างที่จะทุ้มๆนุ่มๆนะครับไม่ดังจนเกินไปนะฮะมาดูฝาท้ายกันบ้างฝาท้ายของ e200 Avantgarde ครับสามารถพับเบาะได้นะครับในส่วนของ Avantgarde นะครับสามารถพับเบาะได้นะครับดึงสลักซ้ายขวาครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้เลยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับไปตีตู้นะครับมีใส่แอมมาในส่วนของ เครื่องเสียงจาก Mercury นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเบาะก็ไม่สามารถพับได้แล้วนะครับไม่สามารถพับได้แล้วติดตรงตู้นี้นะครับแต่เครื่องเสียงของเขาบอกเลยว่าฟังเพราะมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับถือว่าสภาพเยี่ยมเลยนะครับกับระยะเวลาที่ผ่านไป 20 ปีนะครับสภาพสีนะครับภายนอกนะครับภายในเนี่ยเรียกว่าสวยเกินอายุรถเลยครับ ภายในของ W211 E200 Avantgarde คันนี้ครับ Avantgarde เนี่ยจะมาพร้อมกับในส่วนของลายไม้นะครับที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับก็หรูหราเลยนะครับถ้าไม่ใช่ Avantgarde เนี่ยจะเป็นลายไม้ที่เป็นสีออกน้ำตาลส้มๆใครที่ชอบความหรูหราวัยรุ่นซะหน่อยเนี่ยจะติดใจในส่วนของ Avantgarde มากๆพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถเปลี่ยนโหมดหน้าปัดเรือนไมล์ด้านซ้ายเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับการปรับพวงมาลัยนะปรับให้ดูเลยขึ้นลงครับ เข้านะครับ แล้วก็ออกนะ ทำงานได้เป็นปกติเลยก้านไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับมี cruise control มาให้ หน้าปัดเรือนไมล์ชี้เลขไมล์ไปที่ 120,000 กว่ากิโลเมตร เท่านั้นนะครับรถผ่านมา 20 ปีแล้วนะครับวิ่งไปแสนต้นเอง ตัวเบาะของเขาเองเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัวครับไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนพนักพิงเบาะรองนั่งเองต่างๆเนี่ยปรับไฟฟ้าหมดมาพร้อม memory 3 จุดด้วยกัน พับกระจกข้างครับกางกระจกข้างซ้ายขวาทำงานปกติครับปรับองศาตัวกระจกต่างๆ ขึ้นลงเข้าออกซ้ายขวาใช้งานได้หมด ใช้งานได้ครบ ปุ่มต่างๆของเขานะครับไม่มีถลอกเลยนะครับสัญลักษณ์ชัดเจนหมด ไฟหน้ามีแบบออโต้ให้ฉีดไฟหน้าก็มีมาให้ ช่องแอร์นะครับมีด้วยกัน 4 ช่องนะครับระบบแอร์ก็เป็น Dual Climate แอร์ดิจิตอลแล้วก็สามารถกดตรงนี้ครับเพื่อเพิ่มลดอุณหภูมินะครับห้องโดยสารได้นะครับก็แยกกันองศาแยกกันซ้ายขวา แรงพัดลมใช้ด้วยกัน เตะตาอย่างหนึ่งครับจอ Android ขนาดใหญ่ อันนี้เปลี่ยนมาให้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เป็นแบบ touch screen นะครับก็เล่นได้หมดแหละนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเพลงต่างๆ มีมาให้ครบนะครับเนี่ยมี Navi ลองดูหน่อย ตรงนี้น่าจะต้องไปใส่ซิมนะครับเพื่อเล่นในระบบของการนำทางนะครับเล่น Google ได้นะครับก็ใช้งานครบเลยมีหน้าจอ Android ก็ถือว่าครบแล้วนะครับเรื่องมัลติมีเดียต่างๆ พับหัวหมอนได้ ESP เปิดปิดได้ปลดล็อกล็อกรถม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้ใช้งานได้นะครับเนี่ยผมเปิดกดเปิดกดปิดนะครับใช้งานได้เป็นปกตินะด้านหลังนะครับไฟฉุกเฉินมีมาให้นะครับอ่ะหัวเกียร์นะครับมี Start Engine นะครับมี Start Stop นะครับในส่วนของหัวเกียร์มาให้นะครับแต่ว่าผม test แล้วนะครับระบบนี้อาจจะถูกตัดการทำงานไปแล้วนะครับอาจจะถูกตัดการทำงานไปแล้วโหมดการขับขี่มีด้วยกัน2โหมดนะครับคือโหมด W และก็โหมด S นั่นเองนะครับตัวเกียร์บ่งบอก 4 ตำแหน่งครับลงมา D นะครับสามารถ shift up shift down ในส่วนของเกียร์ได้นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับเกียร์แบบ 5 speed นั่นเองนะครับ park sensor สามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกัน ที่วางแก้วนะครับสำหรับ W211 ตินิดเดียวครับที่วางแก้วของเขาเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีมาให้นะครับเลยต้องเอาแก้วเนี่ยวางในส่วนของช่องเก็บของตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแผงประตูเนี่ยมันไม่สามารถวางแก้วได้นะครับจะเป็นในส่วนของวางพวกขวดน้ำเล็กๆเนี่ยพอจะวางได้เท่านั้น เก๊ะกลางของเขาครับเราเปิดมาดูกันด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นในส่วนของโทรศัพท์นะครับสมัยก่อนเนี่ยจะมีโทรศัพท์แถมมาให้ติดภายในรถยนต์นะแต่ถูกถอดออกไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดการเก็บของนะครับค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับเก็บของได้เยอะได้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าไม่มีช่องเสียบ USB AUX นะครับไม่มีมาให้นะฮะอ่ะนะครับเบาะภายในนะครับก็ดูสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ออปชันอีกหนึ่งอย่างนะครับด้านบนอย่างที่ผมบอกมาพร้อมกับนี่หลังคาแก้ว panoramic step แรกก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยม่านบังแดดนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของหลังคาแก้วกันเปิดปุ๊บแบบนี้ครับ การทำงานของเขาก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเปิดหรือปิดนั่นเองนะครับ ปิดก็กดค้างเอานะครับ แบบนี้นะครับน้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับเท่มากนะฮะมีหลังคาแก้วนะครับสำหรับ W211 ครับเบาะแถวที่ 2 ของ W211 ครับ E-Class นั่งสบายมากๆนะครับก็ legroom นะครับเหลือเพราะว่าตัวเบาะของเขาเนี่ยมีส่วนเว้านะครับรับกับหัวเข่าของเรานะครับ headroom ก็เหลือประมาณ 1 กำปั้นนะครับนั่งแบบสบายๆตัวเบาะของเขาเองเนี่ยนั่งสบายมากนะครับฟองน้ำของ Mercedes-Benz เนี่ยทำได้ดีมากๆช่องแอร์ด้านหลังนะครับ Avantgarde นะครับมีช่องแอร์ด้านหลัง 4 ช่องเสา B ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางเนี่ย อีก 2 ช่องนะครับรวมแล้ว 4 ช่องปรับองศายังแยกกันเลยซ้ายและขวานะครับรวมแล้วเนี่ยภายในรถคันนี้เนี่ยสามารถปรับองศาได้แยกกันเลยนะครับรวมแล้วภายในรถเนี่ยสามารถนะครับปรับองศา 1 2 3 4 นะครับแล้วแต่เลยใครชอบร้อนชอบหนาวขนาดไหนเนี่ยปรับแยกกันได้เลยนะครับด้านหลังก็มีแรงพัดลมที่สามารถปรับแยกกันได้ด้วยที่เท้าแขนดึงลงมานะครับเปิดขึ้นมานะครับก็จะเจอช่องเก็บของนะครับบุด้วยกำมะหยี่นะครับวางของได้กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับด้านหลังเนี่ยมีที่วางแก้วให้2ใบนะซ้ายและขวานะครับดีมากๆนะครับสำหรับด้านหลังนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถพับได้นะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของแต่ว่าติดในส่วนของตัวตู้แอมนะครับที่คันนี้เนี่ยได้เครื่องเสียงจาก Mercury มานะครับ มาดูหน้าตาเครื่องยนต์ครับของ e200 คันนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ 1.8 ลิตรนะครับฝาเรียบนะครับทำงานด้วยระบบคอมเพรสเซอร์เครื่องยนต์นะครับลูกรอกสายพานเนี่ยไม่มีแตกร้าวเลยนะครับสายพานลูกรอกเนี่ยยังใช้งานได้เป็นปกติดีๆอยู่เลยนะครับดีเยี่ยมเลยนะครับท่ออากาศของเขาต่างๆเนี่ยไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสภาพห้องเครื่องดูใหม่มากๆนะครับดูใหม่มากๆนะครับยางขอบเครื่องนะครับสวยสมบูรณ์สวยสมบูรณ์นะครับจะมีในส่วนตรงนี้นะครับขวาและซ้ายนิดหน่อยที่มีอาการเปื่อยจากการใช้งานนะครับแต่ว่าไม่มีผลกระทบกับตัวเครื่องยนต์แน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมครับมีรอยชำรุดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับสีเนี่ยแห้งๆแบบนี้เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยสีต้องเป็นแห้งๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับจากเดมเลอร์ไครสเลอร์ยังอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของคานบนนะครับสวยเลยนะครับคานบนเนี่ยนะครับไม่มีนะครับร่องรอยการเชื่อมรอยตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลย พัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องสติกเกอร์ของเขาก็อยู่ครบเช่นเดียวกันครับ รับประกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันบนคันล่างเนี่ยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ คันนี้ไม่มีนะครับในส่วนของอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนอ่ะมาดูแก้มข้างซ้ายและขวานะครับน็อตของเขาเนี่ยสีเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ตัวโช้คฝากระโปรงก็ยังทำงานได้ดีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยโช้คฝากระโปรงนะครับ โอเคเลยโอเค ถือว่าโดยรวมเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะรักรถเลยนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้สภาพนี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ได้ยลโฉมกันแน่นอนครับ MERCEDES BENZ E200 Avantgarde ครับ ตัวรถปี 2003 กับเลขไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้น ตัวนี้เป็นโฉมก่อน Facelift แต่ได้ชุดแต่งวาว Black Bison รอบคัน มาพร้อมกับตัวล้อแต่งขอบ 20 และเบรก Brembo ครบชุดแบบนี้ครับ ในราคานะครับ เอื้อมถึงง่ายๆนะครับ ผ่อนเนี่ยประมาณ 10,000 บาทเองนะครับ ต่อเดือน 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาครับ 095-000-5555 นะครับ 095-000-5555 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติชมแนะนำกันได้ ไม่ว่าจะเป็นchannel ของ YouTube Facebook รวมถึง TikTok นะครับ มีทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูตัวจริงได้นะครับ จอดอยู่ทุกวันที่ AB Premium Motor ครับ เส้นกาญจนาภิเษกเลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น มาไม่ถูกก็โทรมาได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ W211 คันนี้นะครับ เรียกว่าสวยเกินราคาแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.